ต้องการแต่งนิทาน ภาษาอังกฤษแบบรวดเร็วนะครับทำยังไงดี คลิปนี้จะมาพูดถึงในส่วนของยำรวม AI อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นการแต่งนิทานภาษาอังกฤษนะ อันนี้ขออนุญาตเน้นเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะครับ ง่ายๆ แต่ว่า ทั้งหมดนี้นะครับ สร้างจาก AI ทั้งหมดเลย เราแค่มีคอนเซปต์ให้ก็พอว่าเราต้องการนิทานแบบไหน แล้ว AI ตัวนี้ครับก็จะจัดการให้เราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบทบรรยายนะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของภาพประกอบ แล้วก็ทำเป็นเล่มให้เรียบร้อยเลยนะครับ ออกมา แล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถแชร์ได้ นะแชร์อ่านขึ้นไปในโซเชียลมีเดียในเฟซอะไรต่างๆได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความสามารถของ AI ถ้าใครต้องการแต่งนิทานนะครับ ให้ตามคอนเซปต์ของตัวเองก็ลองดูเดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมหาคอนเซปต์ก่อนนะครับ คราวนี้การหาคอนเซปต์ก็ AI ช่วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้ ChatGPT นะครับ ผมใช้ ChatGPT ในการหาคอนเซปต์ ตัวนี้ผมก็บอกว่าเป็นนิทานอนุบาล2พี่น้อง นะความยาวไม่เกิน10บรรทัดใช้ภาษาง่าย ก็เอาเป็นภาษาไทยก่อน นะเขาก็ออกมาเลยเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็ลองอ่านดูว่าสนุกไหมอะไรประมาณนี้ ในความคร่าวๆของเรานะครับ จากนั้นเราก็อาจจะค่อยแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือแปลเป็นภาษาอังกฤษ แต่คราวนี้เราไม่ได้เอาทั้งหมดนี้ไปใช้นะ ถ้าต้องการเอาทั้งหมดนี้ไปใช้เนี่ย ผมจะมีอีกคลิปหนึ่งก็คือเอาไปทำภาพประกอบทีละภาพ แล้วก็เอาไปประกอบในโปรแกรม ก็เดี๋ยวย้อนดูได้นะครับ แต่สำหรับนิทานเล่มนี้เราต้องการแค่คอนเซปต์ไปใช้ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ยาวไปนะครับ เราต้องการสั้นๆ ผมก็จะบอกว่าขอสรุปให้สั้นกว่านี้ ครับ พอสรุปสั้นกว่านี้ปุ๊บเราก็แปลเป็นไทยทีหนึ่งเพื่ออ่านว่าเป็นยังไงนะครับ เนื้อหาใจความหลักเป็นยังไง แต่ตัวที่เราจะเอาไปใช้ก็คือตัวนี้ครับ 4-5 บรรทัดเนี่ย นะเอาไปใช้ในเว็บอะไรนะครับ ชื่อว่า storywizard นะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับให้ดูแล้วกันแบบนี้นะ storywizard storywizard ก็คือเราก็คือเอาเนื้อหาใจความที่เราได้จาก ChatGPT เนี่ยใส่ลงไปเลย แค่นี้ครับ 4-5 บรรทัดใส่ลงไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะสร้างให้เราทั้งหมดแล้วเราก็เลือกธีมนิดนึงเลือกรูปแบบนิดนึงว่าเราต้องการลักษณะนิทานแบบไหน โอเค อันนี้คือคอนเซปต์นะครับ คอนเซปต์ก็คือคุยจาก ChatGPT ก่อนแล้วก็มาใส่ คราวนี้วิธีการมาดูวิธีการกันแล้วกัน ผมก็คุยต่อใน ChatGPT แล้วกันนะ ผมก็ อาจจะบอกไปเลยนะครับ แต่ง นิทานเด็ก เอาเป็น ผมเอาเป็นเรื่องเสือกับวัวแล้วกันนะครับ เสือกับวัวนะสมมุตินะครับ เป็นนิทานเด็กเรื่องเสือกับวัว บอกจำนวนไป10บรรทัด โอเคอันนี้เราใช้ ChatGPT ช่วยนะครับ ก็ประมาณนี้ เราสามารถใส่เป็นแบบว่าคำสอนไปก็ได้นะว่าเราต้องการให้สอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ประมาณนี้ก็สามารถใส่ไปได้ แต่ผมไม่เอาขอสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ ขอให้เขาแต่งให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ นิทานเรื่องนี้สอนถึงความสำคัญเรื่องมิตรภาพ นะครับ โอเค ยังยาวไปนะครับ อันนี้ถือว่ายาวไปนะครับ แล้วก็ผมขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เป็น อิง ครับ The Tiger and the Crow นะครับ อันนี้ก็ตรงนี้เราก็จะเอาชื่อนี้ไปใช้ด้วยได้ด้วยนะครับ หรือต้องการที่ให้มันมากกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ขอเป็น สรุปสั้นๆนิดนึงแล้วกันเนาะ สรุปให้สั้นกว่านี้ นะครับ แต่ยาวๆเมื่อกี้ก็ลองดูนะครับ ให้เขาสรุปสั้นๆเนี่ย ที่เราจะไปใช้ก็คือแค่นี้นะ คือตอนแรกเราให้เขาแต่งเป็นยาวๆมาก่อนก็ได้ แล้วเราก็อ่านให้พอใจก่อน ภาษาไทยก็ได้นะครับ เราก็อ่านก่อน ถ้ายังไม่ถูกใจก็คือสามารถให้เขาแต่งไปได้อีกนะครับ เราเอาแบบเหมือนเป็นคอนเซปต์หลักก่อน เสร็จแล้วเราค่อยแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สรุปสั้นๆ แล้วเราอาจจะลองแปลไทยเพื่อเช็คเนื้อหาใจความอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แปลไทย อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับ ก็คือการคุยกับ ChatGPT นะครับ ก็มี step อยู่ว่าลองหาไอเดียก่อน ลองดูเนื้อหาทั้งหมดก่อน จากนั้นก็ค่อยแปลเป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วก็ขอให้สรุปสั้นๆนะครับ แล้วก็แปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งเพื่อดูก็ได้ เสือกับวัวเกี่ยวกับมิตรภาพการทำงานการแข่งขัน เน้นความสมดุลของทีมความสำเร็จ ทำงานร่วมกันให้ความสำคัญกับมิตรภาพ โอเค ผมก็ก๊อปตรงนี้ครับไปใช้นะคราวนี้ผมก็ไปที่ storywizard นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับ เหมือนเดิมนะ ผมก็ให้ลิงก์ไว้เหมือนเดิม storywizard ก็ล็อกอินนิดหน่อยนะครับ ก็ล็อกอินลงทะเบียนนิดหน่อยไม่มีอะไร จากนั้นก็กดเลยนะครับ create story นะครับ ก็กดไปกดสร้างเนื้อหา เราไม่ได้เอาตัวเนื้อหาอย่างที่บอกนะครับ เราไม่ได้เอาตัวเนื้อหาที่เป็น เนื้อหาทั้งหมดนะครับ แต่เราจะเอาแค่ตัวที่เป็นสรุปนะครับฉะนั้นแสดงว่าเนื้อหามันก็จะถูกมันอาจจะถูกแต่งเติมไปอีกทีหนึ่งเปลี่ยนไป มันจะไม่ได้ตรงกับเนื้อหาที่เราคุยตอนแรกแต่ว่าที่เราคุยตอนแรกนี่คือเราเอาเป็นคอนเซ็ปต์นะครับ โอเค อันนี้เข้ามาเราก็เลือกเป็นสัตว์เนาะก็แล้วแต่นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมก็เป็นเรื่องของ animal นะเป็นตัวแทน ก็ตั้งชื่อไปนะครับ อันนี้ก็ชื่อที่เอามาจากนี้แหละ The Tiger and the Crow โอเค แล้วก็ next ไป Name ชื่อนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ชื่อของตัว animal เนาะ เหมือนเดิมก็ next ไป เนี่ยครับ ใส่เนื้อหาครับ ก็ copy เนื้อหานี้มาเลย copy ตรงนี้ 4-5 บรรทัดนี้พอนะครับ เอามาใส่ ปึ๊บนะครับจริงมันพูดก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ พูดก็ได้แล้วก็ detect เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้ยังไม่ได้ภาษาไทยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาเกาหลีอะไรเงี้ยได้ เรียบร้อยกด finish นะครับ รอสักครู่ ใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดปึ๊บไปเร็วนิดหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้นิดนึงตอนที่เรา ใส่ ตัว ข้อความลงไปนะครับ ใน step เดี๋ยวผมทวนอีกนิดนึงแล้วกันเนาะมันก็เลยอาจแต่ว่าอาจจะไม่ต้องรอจนเสร็จนะ แต่อันนี้ได้เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ นี่เรียบร้อย อันนี้ก็ได้ชื่อมา เอ๊ะ มันเป็นเสือกับวัวไม่ใช่เหรอ <laughs> นะ Tiger Tiger name and tick เมื่อกี้ผมมีการตั้งชื่อนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวจะบอกว่าตั้งชื่อตั้งตรงไหนนะครับ แล้วก็มี crow นะ crow นะครับ อันนี้ก็เป็นเสือ ก็เป็น ก็จะสร้างภาพประกอบมาให้นะครับ ให้แค่วัว เอ๊ะเราจะวัวมันเป็นม้าลายนะ โอเคลองอ่านดูนะครับ แต่นี่ก็คือในส่วนของ การที่เราแต่งนะครับ ในส่วนของนิทาน ใช้ ChatGPT เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ เอาตัวคอนเซปต์นะครับ ที่เราได้ ChatGPT มาช่วยมาใส่ในเว็บนี้ นะครับ storywizard นะ storywizard ก็จะได้ เป็นตัวนิทานออกมานะครับเนี่ยเป็นนิทานออกมา แล้วก็สามารถที่จะเข้าอ่านได้แล้วก็กดแชร์นะครับ เราก็แชร์ไปที่ โซเชียลมีเดียนะ Twitter Face อะไรเงี้ยของเราได้ จริงแล้วนิทานตัวนี้พออ่านจนหน้าสุดท้ายเนี่ยจะมีแบบทดสอบด้วยนะครับ แบบทดสอบด้วยนะ ในส่วนของหน้าสุดท้าย ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่างนี้มีแบบทดสอบด้วยนะ Let's go แล้วก็มีทำแบบทดสอบด้วย เหมือนแบบ คุยกับเด็กแล้วก็ทวนว่า ชื่ออะไรยังไงนะครับ คราว ชื่ออะไร แบบทดสอบด้านหลังด้วยนะครับ ก็ ลองเล่นดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้แล้วรอดูคลิปถัดๆไปว่าจะมีอะไรมาแนะนำอีกนะครับ